สวัสดีครับเพื่อนๆผมเดียวพิมลราชนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำแบ่งปันความรู้นะครับเกี่ยวกับเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานรุ่นพรหมสีหน้าครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
วันนี้นะครับผมนำเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับจังหวัดศรีสะเกษ เหรียญรุ่นนี้เขาเรียกว่าเหรียญพรหมสี่หน้านะครับเป็นเหรียญที่ปลุกเสกในปี 2545 ในพิธีมหาจักรพรรดิตราธิราช เหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีการจัดสร้างเฉพาะเนื้อทองแดงเนื้อเดียวนะครับแล้วก็จะมีการแยกแบบเหรียญที่มีการต่อโค้ดแล้วก็ไม่ต่อโค้ดนะครับดังเหรียญตัวอย่างเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ต่อโค้ดจะได้รับความนิยมนะครับ เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆจดจำใบหน้าหลวงปู่ให้แม่นนะครับบริเวณใบหน้าหลวงปู่เนี่ย ช่วงบริเวณเม็ดตาเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเม็ดตาหลวงปู่เด้งเป็นเม็ดๆเลยนะครับแล้วก็พยายามจดจำความคมชัดของใบหน้าหลวงปู่ครับ ในเรื่องของลายเส้นตัวหนังสือนะครับ บริเวณพื้นผิวของตัวหนังสือเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามีลักษณะมีเส้นขนแมวบางๆนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโค้ดนะครับโค้ดเนี่ยเกิดจากการตอกหรือการกระแทกลงไปในเรื่องของลายเส้นนะครับจะต้องมีเส้นเสี้ยนขนแมวนะครับแล้วก็บริเวณผนังของโค้ดเนี่ยนะครับจะต้องมีความคมชัดลึกมีมิติมากๆนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับบริเวณเม็ดประคำของหลวงปู่นะครับ จะมีความคมตามากๆนะครับแล้วก็มีมิติมากๆเลยสำหรับเม็ดประคำนะครับพื้นผิวเหรียญนะครับจะมีความตึงมากๆเลยแล้วก็จะมีลักษณะเป็นเส้นรัศมีเกิดจากแรงสะท้านในการปั๊มเนี่ยวิ่งฉีกออกด้านข้างในเรื่องของรูเจาะนะครับเจาะมาจากด้านหน้าดังนั้นเนี่ยจะมีการปิ้นทะลักออกมาด้านหลังแต่ไม่ปิ้นเยอะมากสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ขอบตัดนะครับจะตัดด้วยใบมีดนะครับจะเป็นการฉีกครึ่งหนึ่งแล้วก็เกิดการขาดครึ่งหนึ่งเพื่อนๆสังเกตครึ่งบนนะจะเป็นลักษณะฟันเฟืองแล้วก็ ด้านล่างเนี่ยครึ่งล่างเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆเปลือกมะระนะครับเป็นคาบๆตรงนี้นะครับจุดจ่ายตังของเหรียญรุ่นนี้บริเวณหูซ้ายหลวงปู่ขวามือเราใต้หูนะครับจะมีเส้นขนแมวคมๆบางๆเลยนะครับทุกเหรียญต้องมีนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับบริเวณใบหน้าของพระพรหมเนี่ยทั้ง4ทิศเลยเพื่อนๆจะมองเห็นเลยว่ามีความคมและมีมิติมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆมีเหรียญรุ่นนี้นะครับสภาพสวยๆเนี่ยผมยินดีรับเช่านะครับสตาร์ทเริ่มต้นให้ที่ 14,000 บาทครับ
ขอบคุณครับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมรับชมวิดีโอนี้นะครับยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเดียวพิมลราช FC และกด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย